สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม kokohida นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะ วันนี้ผมจะมาสอนหาหินรุ้งนะครับ แล้วก็เงินแล้วก็หยกนะ3อย่างนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าหายังไงกันนะ มาดูทางด้านหินรุ้งกันเลยนะครับ หินรุ้งที่ผมจะพาไปดูอันแรกก็จะอยู่ในร้านค้าคูปองนะ ซึ่งเป็นตั๋วสีม่วงนะครับ ซึ่งใช้500คูปองนะครับแลกได้5เหรียญนะ ซึ่งคูปอง10คูปองเราจะได้ทุกๆวันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเติมก็จะได้เรทสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้จะได้เป็น10ใบ20ใบ40ใบ โอกาสสุ่มออกมาตามพวกนี้นะครับ ส่วนแพ็คใหญ่สุดนี่ได้40ใบ80ใบแล้วก็200ใบนะครับ โอกาสก็ ไล่เลี่ยตั้งแต่น้อยไปหามากครับ ยกเว้นแพ็คนี้นะครับ จะน้อยแล้วก็มากแล้วก็น้อยนะครับ ซึ่งคูปองที่ใช้แลกนี่มันเยอะมากเลยนะครับ คือ500นะ เทียบเท่ากับ50วันนะครับ ได้5เหรียญนะ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะเอาไปแลกพวกอาวุธนี่ก็ใช้45เหรียญ ตัวละคร70เศษใช้54เหรียญนะครับ ส่วนตัวละคร30เศษนี่ใช้24เหรียญนะ ซึ่งเก็บหลายวันมากนะ ถ้าจะมาพึ่งตรงร้านค้าตั๋วอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ ด้านกิจกรรมนะ กิจกรรมอย่างแรกที่มีมาตั้งแต่เดิมแล้วนะครับ ก็คือทางด้านที่เอาของรางวัลทางด้านกิจกรรมมาแลกนะครับ ซึ่งถ้าจะเอาของแลกของกิจกรรมมาแลก หินรุ้งก็จะได้10เหรียญนะครับ10ต่อ10นะ และที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของกล่องนะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นทางด้านเศษตัวละครนะครับ แต่ว่า พอไม่มีตัวละครใหม่มาปุ๊บทางเกมก็จะนำเป็นกล่องนี้เข้ามานะ แล้วเราจะมีเศษตัวละครมาให้ในนี้ แล้วก็หินรุ้งในนี้นะครับ ซึ่งเศษตัวละครถ้าจะแลกเศษตัวละครจะได้3เศษนะครับ ส่วนหินรุ้งจะได้2เหรียญนะ แล้วกิจกรรมนี้ก็มี ทางด้าน quest นะครับ ที่แจกหินรุ้งมาด้วยนะ สะสมค่า active นะครับ6วัน5วันก็ได้แล้วนะครับ5วันเราก็สามารถได้หินรุ้งได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น6วัน7วันนะ ถ้าทำให้เต็มนะครับทำเกือบเต็มนะครับ ผมก็ทำเกือบเต็มก็ได้แล้วนะ ได้มา20เหรียญนะครับ ส่วนของทางด้านทองนะครับ ทางด้านทองก็จะมีทางด้านของ ทองที่เราซื้อนะครับ เราจะซื้อฟรี2ครั้งนะครับ ส่วนอันที่ลดราคาเนี่ย ผมจะแนะนำให้ซื้อเฉพาะว่า ช่วงใช้จ่ายนะ เพราะว่าช่วงใช้จ่ายจะมีกิจกรรมซื้อทองด้วยนะ แต่ผมจะซื้อ4ครั้งพอนะครับ ส่วนครั้งที่5นี่มันจะแพงกว่าครั้งแรก2เท่านะ แล้วอีกตรงนึงที่ได้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วน ได้หลักเลยนะครับ แล้วเราก็ส่งตัวละครตามสายไปนะ ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านเซเลเทนะ เซเลเทจะเป็นตรงนี้นะครับ ได้ทีละนิดทีละน้อยแต่ว่าก็ได้นะครับ อันนี้เป็นรหัสเก่าผมที่ผมไม่ได้เล่นแล้วนะ นี่ครับได้มา200,000เลยนะโดยรวมๆนะอันนี้ถ้าเวลตันนะครับ อันนี้ผมค่อยมาเลือกทีหลัง เนี่ย อันนี้ก็จะได้คูณมาเพิ่มอีก จาก10,000ของปกตินะครับกลายเป็น20,000นะถ้าเล่นระดับฝันร้ายนะครับ แล้วก็จะมีตรง quest ประจำวันนะครับกล่องที่2นะครับจะได้เงินมาด้วยนะ เงินคร่าวๆก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ไปดูทางด้านของการหาหยกเลยนะ มาดูวิธีการหาหยกกันเลยนะครับ หยกเราจะหาได้เรื่อยๆกับหาได้แล้วหมดไปนะมีอยู่2วิธีนะผมจะมาพามาดูหาได้เรื่อยๆก่อนนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ arena นะตรงนี้นะครับ อันนี้จะรีทุกๆ4 ทุ่มนะครับก็คือ4 ทุ่มปุ๊บเราจะได้ ตามแต้มนะให้ได้หยกตามแต้มครับสูงสุด150หยกนะครับต่ำสุด35หยกนะ เนี่ยครับ แล้ว2อันข้างล่างนี่คือรีตาม season นะครับก็จะรีตามอันดับแล้วก็คะแนนนะครับสูงสุด500นะ คะแนนนะครับส่วนอันดับก็1,000ครับ ก็จะมาได้ทางจดหมายนะครับอันนี้เป็นหยกที่กิจกรรมที่ผมไม่ได้ใช้นะ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยรหัสนี้นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วอันต่อไปก็จะเป็นการตีบอสนะครับ ถ้าตีบอสปุ๊บเราก็จะสะสมคะแนน แล้วมันจะมีแต้มบอกนะครับว่าเราจะได้ตรงไหนบ้างก็คือตรงนี้นะ80หยกนะครับตามคนที่ตีได้ เยอะสุดนะ และก็จะไปอยู่ในจดหมายเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนี่ครับ80หยกนะ ส่วนอันนี้จะเป็นของกิจกรรมที่ไม่ได้ใช้เวลากิจกรรมหมดไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นหยกนะครับ1อันเท่ากับ100นะ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับช่วงนี้เพราะว่าเราสามารถหาเหรียญลุงได้เรื่อยๆเลยนะหินลุงนะ ต่อไปก็จะเป็นทาง quest ประจำวันนะครับจะอยู่ทางด้านอันที่4นะ100หยกนะครับ แล้วก็กล่องแรกนะครับ30นะตรงนี้จะได้ทุกๆวันนะครับ100หยกก็7วันก็700นะครับ เก็บได้เรื่อยๆเลยนะตรงนี้นะ จะมีทางด้านของแพ็คฟรีตรงนี้อีกนะครับ อันนี้ก็ได้ทุกวันนะครับ20หยก อันนี้เป็นรายสัปดาห์นะครับ30แล้วก็จะมีแบบเป็นรายเดือนอีกด้วยนะครับคือตรงนี้นะ50นะ แล้วก็ ที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่าบางคนรู้แล้วนะการสุ่มตรงนี้เราก็จะสามารถได้หยกมาด้วยนะครับ ผมจะพยายามสุ่มให้ได้ให้ดูนะ ไม่น่าออกนะฮะ แต่ว่าตรงนี้สุ่มไป10ครั้งนี่โอกาสออกหยกก็เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย มีโอกาสได้หยกมานะครับ ตรงนี้ก็ได้หยกเยอะเหมือนกันนะครับ สูงสุดนี่ที่ผมได้588เลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีเยอะกว่านี้ไหมนะครับ ผมจะแนะนำให้สุ่มตอนใช้จ่ายนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ทำนะครับ สุ่มแล้วก็เอาเศษแดงตรงนี้นะ ผมไม่ได้สุ่มเอาตัว ผมเลยไม่มีตัวละครแรกๆนะของรหัสนี้นะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาหินรุ้งหาหยกหาเงินนะครับ ที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆนะ แล้วก็ เพื่อนๆที่มีคำถามอยากจะถาม หรือว่าอยากให้ปรับปรุงคลิปวิดีโอยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ